หนูอยากรู้ พี่จัดให้
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันเปิดเทอมวันแรก น้องๆนักศึกษาเนี่ยจะรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ เปิดเทอมวันแรกรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ปีสอง
ปาร์ตี้ครับผม
คิดถึงมอครับ
อยากเจอเพื่อนค่ะ ตื่นสายสุด
รู้สึกอย่างไรบ้างคะ
เหงาจังครับ
ทักมาได้ครับ
เปิดมาปุ๊บ
สั่งงานปั๊บ ไว้ตายแล้ว อยากเล่นบาส
เปิดเทอมวันแรกรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ง่วงมากเลยค่ะ
ณวัดจ้า
คิดถึงเพื่อนครับ
ซ้อนท้ายพี่เป้า
ง่วงจังเลย ตื่นทำไม มาทำไม ไม่มีเรียน โสดนะครับ หนูอยากรู้พี่จัดให้
ยาฮู